ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนลุยนะครับ วันนี้มาแบบตามใจคนจัดไม่ขัดใจคนฟังอยู่แล้วนะครับ หายไปโอ้โหน่าจะสองวันบ้างพี่น้องนะครับมีภารกิจเดินทางแล้วก็งานส่วนตัวหลายเรื่องนะครับ ก็ได้ไปตอบเอ่อโอไลน์นี่แทบไม่ได้อ่านเลยนะครับ แล้วก็ไปตอบข้อความแล้วก็ไปโพสต์ที่ Facebook บ้างเล็กน้อยแต่นอกจากนั้นก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในช่วงนะครับสองวันที่ผ่านมา แต่ว่านะครับได้มีจดหมาย ซึ่งนะพี่น้องเรานะครับหลายฝ่ายมีท่านจารุพงศ์ร่วมนะเอ่อเป็นผู้ลงนามด้วยแล้วก็เนื้อหาสาระก็ออกมาจากหลายฝ่ายช่วยกันนะครับ เป็นบทเอ่อเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงเอ่อคสช.นะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนื้อหาสาระก็เรียกว่าเป็นการประกาศจุดยืนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะยิ่งนะครับก็จะนำมาอ่านเป็นทางอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเดือนนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับการครบรอบ สอง ปีการรัฐประหารของคสช.แต่ว่าก่อนหน้านั้นวันหนึ่งนะครับคือวันเสาร์นี้นะครับตอนกลางคืนดึกๆเลย พี่น้องก็อย่าลืมนะครับติดตามการถ่ายทอดสดการสัมมนานะครับของพี่น้องเรียกว่าเขาเรียกเป็นการประชุมสมัชชาเรียกเป็นครั้งที่สองเลยก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับที่ได้จัดกันไปที่เวกัสเหมือนกันนะครับก็จะมีพี่น้องไปกันนะครับจำนวนมากภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้ส่งตัวแทนนะครับแล้วก็พี่น้องหลายส่วนก็เข้าไปร่วมกันสนับสนุนนะครับกรรมการบริหารแล้วก็พี่น้องสมาชิกนะครับเข้าไปร่วมให้กำลังใจนะครับแล้วก็ในงานก็จะมีการระดมทุนช่วยพี่น้องนะครับซึ่งคงจะไม่ได้หวังอะไรมากมายนะนะครับมีซีดีของไฟเย็นไปขายมีชุดนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับนำไปขายให้ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการภาคีนะครับที่ดำเนินการอย่างดีนะครับตัวผมเองนะครับไม่สามารถจะไปร่วมงานครั้งนี้ได้ซึ่งได้บอกไปแล้วนะครับติดภารกิจส่วนตัวจริงๆไปก็จะลำบากมากครับก็มีพี่เนกนะครับลงไปเป็น ตัวแทนนะลงไปนะครับ ก็ถือว่าน่าจะนะครับได้น้ำได้เนื้อนะครับสำหรับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ของเรา นะครับก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ว่าตัวผมเองอยู่ที่บ้านนะครับทำงานไปก็จะนั่ง ดูนะครับการถ่ายทอดนะครับแล้วก็ อาจจะนำสัญญาณออกมาทาง มดแดงล้มช้างมหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็เครือข่ายอีก สามสี่ สถานีนะครับ ก็พี่น้องก็คอยติดตามได้ทางนี้นะครับ วันนี้จริงๆประเด็นที่จะพูดจะเอาสั้นๆที่สุดนะ ก็คือจะเอาชนะเผด็จการไทยนี้ได้ยังไง นะครับ ก็เรียกว่าต้องถือว่าเป็นการเอาชนะเกมหมาป่ากับลูกแกะ นะครับถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นหมาป่าก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้วนะ นะครับ ก็ยังไงก็ได้กินลูกแกะอยู่แล้วนะครับเพราะหาเรื่องจ้องจะกินอยู่แล้ว แต่ว่าบังบังเอิญว่าสถานการณ์วันนี้มันชัดเจนแล้วว่าเรานั้นเป็นลูกแกะนะครับเขานั้นเป็นหมาป่า นะครับเขาจับนะอยากจะจับใครมันก็จับจับเสร็จพอเรามีมวลชนไปไปกดดันมันก็ปล่อยนะครับ หรือหลายเรื่องนะครับคดีความด้านฝั่งเราเนี่ยนะครับเรานะเราถูกหลักการทุกอย่างนะครับมันก็บอกว่าเราผิดมันนะถูก อ่า มันทำตัวนะเหมือนกาสีขาวทั้งที่ตัวมันเนี่ยเราเห็นชัดเจนสีดำมันก็บอกสีขาวมันเอากรรมการมาตัดสินมันก็เป็นสีขาว <laughs> นะครับ เออมันเล่นทุกทางนะครับแม้กระทั่งต่างชาติเขาพูดเนี่ย มันก็ยังแก้ตัวนะน้ำขุ่นๆนะครับอ้างนู่นนั่นนี่ ถึงที่สุดถึงทางตันมันก็รู้ว่าเราเป็นเป็นเผด็จการอยู่นะ นะครับเออมึงว่าเป็นเผด็จการแล้วมึงทำทำไม นะครับแล้วบอกจะสร้างประชาธิปไตย นะครับ มันก็ เห็นกันอยู่ชัดเจนว่ามันคือ นะครับหมาป่าที่มันต้องการจะจ้องงับเอา ลูกแกะซึ่งก็คือประชาชนและระบอบประชาธิปไตยซึ่งมันได้ยึดกลุ่มเอาไว้นะครับ ก็ แล้วเราจะทำยังไงจะสู้เขายังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงนะครับพวกนี้เนี่ย ที่เป็นข่าวช่วง <coughs> ขอไปครับช่วงนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญ พอต่างชาติเขาบีบมากเข้ามากเข้านะรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาก็บีบว่าไม่มีการลงประชามตินะ อ่าไม่ใช่โทษที เดิมเนี่ยสงสัยว่าจะลงประชามติหรือเปล่าก็มีเสียงบีบมากเข้ามาเข้าก็ประกาศลงประชามติพอประกาศปุ๊บ มันเขียนพรบประกอบการลงประชามติให้กกต.ดำเนินการ กกต.รีบทำงานทันทีนะครับจัดการกับผู้ที่ไม่ไม่เอ่อเห็นต่างผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญโทษหนักถึงสิบปี นะครับ พอโดนกระแสของต่างชาติเขาสอบถามในเรื่องนี้ นะครับการปิดปากประชาชนไม่ให้แสดงสิทธิแสดงเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ มันก็เป็นไงครับแก้ออกมาแก้ตัวก่อนคุณคุณว่าประเทศไทยเรามันมีลักษณะพิเศษนะครับต่างชาติจะมานะก้าวล่วงมากไม่ได้ ไม่ก็บอกว่าเขาไม่ได้ประจานนี่นะนะ จนสถานทูตสหรัฐอเมริกาต้องมาบอกเลยเป็นความกังวลใจอย่าง อย่างสูงนะครับ ก็คือจริงๆก็คือการตบหน้ากันชัดๆว่าคุณทำไม่ถูก นะครับ แต่มันก็นะวันนี้นะครับ มันก็เลยจัดการให้มีการ เรียกนักการเมืองนะ เข้าไปแล้วก็ ไปพูดคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญสอบถามความเห็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถามไปจะมีประโยชน์อะไรเล่า ในเมื่อ นะครับคุณไม่มีไม่ไม่มีโอกาสนะที่จะแก้ไขอีก นะครับก็จะมุทะลุเดินไปข้างหน้าแล้วถ้าเกิดว่า ไปถามใครก็แล้วแต่นะครับก็เจอแต่คนที่เขาดักทางถูกเนี่ย จะทำยังไงต่อ เออแต่หมาป่ากับลูกแกะมันไม่ตายแล้วครับเราแก้ได้ตรงหนึ่งมันก็เอาอีกจุดหนึ่งนะครับมันล่อเราแล้วมันไม่มีแพ้ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวก็เอาฉบับนะคือมันก็ปูทางไว้ก่อนนะ ถ้านะ การลงประชามติมันไม่ผ่านเนี่ย เขาก็ ตอนนี้นะครับวิษณุก็บอก อาจจะต้องเอารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยเนี่ยไอตัวห้าเจ็ดนี่ที่ให้มาตราสี่สิบสี่กับประยุทธ์เนี่ย มาเขียนปรับปรุงแล้วก็แก้ใช้ไปก่อน เล่นกับมันอย่างนี้แล้วเราเมื่อไหร่มันจะจบสักที นะครับ เมื่อไหร่มันจะจบสักทีแล้วเราไม่มีทางชนะรอแต่โดนมันเขมือบเท่านั้นนะครับ เพราะแนวทางมดแดงล้มช้างของพวกเราก็ย้ำให้พี่น้องทราบอีกทีหนึ่ง นะครับผมเองนี่ไม่ใช่คนที่ไปนั่งหน่อมแนมหรือคิดกับเรื่อง นะครับที่ไม่มีทางชนะแล้วก็วนไปวนมาเนี่ยผมไม่ใช่คน อย่างนั้นโดยสันดานนะ แล้วผมก็เชื่อวันนี้พี่น้องก็ได้เห็นแล้วล่ะว่า แนวทางหมาป่ากับลูกแกะ แนวทาง ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีงูเหลือม นะครับหรือจะเอาแบบทฤษฎีต้มกบเนี่ยถ้ายอมมันเนี่ย นะมันก็เอาไปเรื่อยๆกลืนไปกลืนกลืนไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลืนทั้งหมดเพราะสันดานของมันนั้นมันเป็นหมาป่าที่ต้องการจะกินลูกแกะ มันเป็นงูเหลือมที่พร้อมที่จะนะขยขยอกเอาไม่ใช่ขยอกนะ เขาเรียกว่านะครับกลืน เหยื่อทั้งหมดลงไปในท้อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำงานในแนวทางมดแดงล้มช้าง ก็คืออ่านเกมทั้งหมดเผื่อเอาไว้ มันมีระยะเฉพาะหน้าระยะกลางระยะปลาย นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเราอ่านเกมเถอะว่ายังไงเสียก็จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเพื่อล้ม ไอ้เผด็จการ ตัวนี้นะครับมันไม่มีทางอื่นเพราะโดยสัญชาตญาณเขาเนี่ยเขาไม่ยอม เมื่อเราบีบเขาก็คลายคลายเสร็จปุ๊บ นะครับถ้าเรายอมอีกก็กลายเป็นว่าอย่างเช่นจับคนไปคุมคุมขังจับคนไปขู่จับคนไปทรมานจับคนไปเจ็ดวัน นะกุมคุมขังไว้ นะครับไม่รู้ทิศรู้ทางจนต่างบ้านต่างเมืองเขาวิพากษ์วิจารณ์มันก็บอกไม่เห็นได้ทำร้ายสักหน่อยไม่เห็นตบตีอะไรใคร มันไม่มีสิทธิ์ทำตั้งแต่ต้น มันไม่สิทธิ์อยู่ๆมันจะไล่จับใครโดยที่ไม่มีคำสั่งจากศาลจับเอาพลเรือนซึ่งเสียภาษีอากรให้พวกมันเป็นทหารเนี่ยนะ นะครับวันนี้ก็กลางขึ้นมาเป็นผู้นำกินเงินเดือนเราเป็นแสนๆไม่รู้กี่แสนนะไม่รู้นั่งอยู่กี่ตำแหน่งแล้วกินกี่ตำแหน่ง ไม่นับการคดการโกงอีก ถ้ามันจับเราไปขึ้นศาลทหารอีก มันก็บอกว่าก็เหมือนศาลพลเรือนทั้งหลายเอาถ้าเหมือนศาลพลเรือนมึงเอาขึ้นทำไม คือไอ้พวกนี้เนี่ยพูดนะเหตุพูดผลกับมันเนี่ย ไม่มีทางหรอกครับเพราะเป็นเหตุเป็นผลที่มันเป็นคนตัดสินว่าใครตรรกะดีกว่ากันใครถูกใครผิดนะครับ ไม่นะครับไม่มีทางที่เราจะได้ประชาธิปไตยจากการไปนั่งพูดคุยหรือถกเถียงกันใต้กรอบกติกาของคนเหล่านี้ เพราะนั้นในเกมหมาป่ากับลูกแกะเนี่ย เราจะเอายังไงจะชนะหมาป่าได้ ก็อย่าไปเป็นลูกแกะสิครับ อย่าไปเป็นลูกแกะ แล้วจัดการนะครับเอาหมาป่านั่นมาทำอาหารซะดีไหมไม่เคยมีใครกินนะผมไม่รู้ว่าหมาป่าเนี่ยทานกันได้หรือเปล่าแม้กระทั่งเนื้อมันคงจะไม่เป็นประโยชน์ นะครับ จัดการล้มหมาป่าให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะครับจะเอามากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ตัวอื่น หรือไม่ก็ไปทำปุ๋ยซะนะครับ <laughs> นะครับต้นแล้วก็ปลูกต้นกล้าประชาธิปไตยขึ้นมาแล้วก็เอาร่างไอ้ หมาป่าพวกนี้นะครับไป นะครับไปเป็นปุ๋ยซะผมไม่ได้บอกให้ไปฆ่าไปฟันใครนะแต่ความหมายก็คือต้องล้มระบอบ นะต้องล้มเขาต้องปฏิเสธไม่เล่นเกมนี้ นะครับแต่ในภาวะอย่างนี้ข้างหน้าเนี่ยมันโยนเกมให้เราเนี่ยเราไม่เล่นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมภารกิจสามข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งรณรงค์ให้โหวตโนนะครับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับ รัฐบาลโจรคสชนะครับ สอง ส่งจดหมายถึงต่างประเทศนะครับหรือร่วมสนับสนุนความเคลื่อนไหวใดๆนะเพิ่มไปหน่อย ที่จะนะครับสร้างขวัญและกำลังใจในบ้านในเมืองเรานะภายในประเทศเราหรือนะครับต่างประเทศคือเป็นการรุกทางการเมือง แล้วก็เตรียมพร้อมไว้ให้ต่างประเทศเขารู้ว่าประชาชนนั้นเข้าใจเรารู้ประชาธิปไตยคืออะไรแล้วรู้ว่าพวกนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่นักสร้างประชาธิปไตยนะครับ มันมาเพื่อจะอยู่ต่อยาวนะ <coughs> ก็ก็สองข้อนะครับ ข้อที่สาม สร้างเครือข่ายไว้รอวันที่เราจะต้องลุกมาจัดการกับไอ้หมาป่าตัวเนี้ย นะกลุ่มเนี้ยก๊กเนี้ย นะมันมองเราเป็นลูกแกะแต่เรานั้นไม่ใช่ลูกแกะเราเป็นคนเราเป็นเจ้าของประเทศเราเป็นเจ้าของภาษีอากร เรามีมันสมองเรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เรามีจำนวนมหาศาลเรามีความชอบธรรม เราอยู่ในที่ตั้งของเราซึ่งได้เปรียบเรามีต่างชาติที่พร้อมจะสนับสนุน กลัวไหมกลัวทำไมฮะพี่น้อง ยังไงเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะชนะได้ นะขอให้เราเชื่อมั่นในพลังของพวกเราและต้องลุกขึ้นมาทำงานอย่าได้อยู่นิ่งเฉยนะฮะ อย่าได้อยู่นิ่งเฉยถ้าพี่น้องนะครับ นะ ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นอยู่ไปท้อๆไปนะครับแล้วก็พอใจกับสิ่งที่ได้ทำมาโดยที่ไม่คิดจะขยายนะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เกมนี้นะครับมันมัน อิทธิฤทธิ์ของฝั่งตรงข้ามนั้นมันก็จะอ้างอำนาจเข้ามาจัดการพวกเรานะครับ ไม่มีทางอื่นฮะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะพี่น้อง เตรียมการเอาไว้แต่เราจะไม่ตกไปเป็น นะครับเครื่องมือของ ไอ้คนเหล่านี้ซึ่งมันต้องการใช้ความรุนแรงกับเรา แต่เราจะเลี่ยงมันยากพี่น้องจะเลี่ยงมันยากถ้าลุกแล้วต้องลุกอย่างพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็ต้องให้คุ้มค่า วันนี้เรื่องเราต้องการอะไรเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นละ ว่า นะครับเราไม่เราไม่ต้องการไอ้หมาป่าละเราไม่ต้องการช้างป่านะครับ เราต้องการ ชีวิตที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพ นะครับ ได้รับผลประโยชน์ประโยชน์สุขจากการเมืองการปกครองเพราะอำนาจมันเป็นของเรา คนที่จะใช้อำนาจนะครับนิติบัญญัติบริหารตุลาการต้องเป็นตัวแทนของพวกเรา แล้วนะครับต้องได้รับฉันทามติจากพวกเรานะผ่านการลงคะแนนเสียง หรือการตรวจสอบจากพวกเราเพื่อผลประโยชน์นั้นจะได้กลับมาที่พวกเราอย่างเต็มที่ นะครับ ไม่มีทางเลือกต้องสู้นะครับวันนี้ผมจะพูดสั้นๆแค่นี้ ก็เนื่องจากไม่ได้จัดรายการหลายวันก็จะมาบอกให้พี่น้องนะครับ หนึ่งก็คือพี่น้องที่ไปที่เวกัสนะครับ ก็เอาเป็นว่าในครั้งนี้ไม่ได้เจอกันมีพี่น้องโทรมาผมก็บอกไปว่า นะครับต้องขออภัยจริงๆติดงานจริงๆครับเป็นงานคอนแทคซึ่งปลีกตัวไม่ได้เลยนะครับถ้าไป ก็ทุกวันอย่างวันนี้นะครับก็ทั้งวันก็นั่งนั่งนอนนอนทำดูเอกเอกสาร หาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็งานมันก็ไม่ได้คืบหน้า ดังที่ผมคาดไว้นะครับมันไม่ได้เร็วอย่างที่ นะเราปรารถนาจะให้มันเป็นนะครับแล้วมันก็ต้องใช้เวลาจริงๆเพราะนั้นก็ถูกต้องแล้วที่ไม่ไปนะครับ แต่ให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านแล้วก็นะครับจะ ช่วยต่อยอดนะครับด้วยการ ถ่ายทอดสดให้แล้วก็นะครับมีอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับ ก็นั่นคือในส่วนของงานนะครับส่วนของพี่น้องเรานะครับ เรื่อง ต่างๆที่พี่น้องทำได้ขอให้ทำกันต่อไป นะครับแล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ในส่วนที่สามารถจะทำให้มันเกิดผลดีขึ้นเป้าหมายเราก็คือถึงวันที่ มันจะต้องมีการลุกฮือขึ้นมาพี่น้องมันจะต้องมีคนลุกฮือ แล้วลุกฮือครั้งนี้มันจะยิ่งใหญ่และจะมีคนออกไปจำนวนมาก แต่พวกเรานั้นยึดจังหวัดของพวกเราไว้ครับ อย่าได้ไปถ้าไปแค่กรุงกรุงเทพนะมันจะเกิดผลแล้วจะเกิดการเจ็บการตาย แต่ถ้าลุกขึ้นทุกจังหวัด พลังมันมหาศาล นะครับผมได้เรียนพี่น้องไว้แล้วว่า จุดที่อยู่ข้างนอกประเทศนั้นสิ่งเหล่านี้ นะครับมันได้ผลเกินคาดเราแทบไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรเลยแต่ว่าต่างชาติเขารับรู้ไปแล้ว ที่เคลื่อนไหวมาก่อนหน้านะผมเนี่ยเคลื่อนไหวตั้งแต่ปีหนึ่งสี่บอกเรื่องสงครามกลางเมืองบอกเรื่องไอ้เผด็จการเครือข่ายเนี่ยมันโยงไปถึงเจ้าของอำนาจคือสถาบันกษัตริย์ไทย หลายคนที่เขามองโอ้อันนี้หัวรุนแรงหรือเปล่ามันพูดอย่างนี้ นะไอ้แม้ทั้งคนไทยเองนะครับ ก็บางคนก็โอ้โหนี่แรงไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ วันนี้ความจริงมันก็คาตา ต่างชาติเขาก็รู้แต่เขาไม่พูดนะครับสงวนที่ท่าไว้อย่างนั้นแหละ นะแล้วเราก็บอกว่าการจะแก้ปัญหาบ้านเมืองไทยนั้นนะครับมันไม่มันไม่ง่ายหรอก เพราะคนที่บงการอยู่นั้นมันเป็นเครือข่ายใหญ่และมีอิทธิพล มีความจงรักภักดีความหลงของผู้คนมาเป็นตัวสนับสนุนและมีกลไกต่างๆเต็มไปหมดนะในการที่เอามาใช้เพื่อที่จะ ทำให้ทุกอย่างนะมันเป็นไปตามเจตจำนงของเขาแล้วเขาจะไม่คืนอำนาจให้ประชาชนแล้วเขามีความโหดร้ายตลอดเวลาที่ผ่านมา บอกสิ่งเหล่านี้ย้ำมาตลอด วันนี้ก็น่าจะเกิดผลนะครับเขาก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันลึกกว่าที่เห็นแต่การต่อสู้ของเขานั้นเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะเข้ามาก้าวล่วงอะไรได้มากเลยแล้วบางเรื่องเขาก็ถือเป็นมารยาทเขาก็จะยังไม่ไม่ทำอะไรแต่วันหนึ่งถ้าประชาชนลุกขึ้นมาเต็มที่เต็มร้อยเป้าหมายชัดเจน ไม่มีใครเขาจะมานั่งเออจะมาขัดขวางพวกเรานะนอกจากสนับสนับสนุน แล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีการของมดแดงล้มช้างหรือเปลี่ยนระบอบของพวกเราเนี่ย ก็จะอยู่ตามหลักตามเกณฑ์ของกฎหมายสากล นะครับเราจะไม่ทำเหมือนที่ไอ้โจรชั่วร้ายมันทำกับเราเราจะไม่ปลิ้นปล้อนเอารัดเอาเปรียบเหมือนกับ กับ หมาป่านะในเกมที่เราจะไม่เล่นนะครับ นะครับแต่พวกเขาต้องเล่นนะครับเพราะกฎแห่งกรรม บาปกรรมที่เขาทำไว้และกฎหมายสากลและกฎหมายของประชาชนหลักการประชาธิปไตยหลักสิทธิมนุษยชนนั้น มันค้ำหัวพวกเขาอยู่นะครับไม่มีใครใหญ่เกินหลักเหล่านี้นะครับและไม่มีใครใหญ่เกินประชาชน นะครับก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องสู้กันต่อไปนะครับ วันนี้เอาสั้นๆนะแค่มาทักทาย แล้วก็จะพยายามนะครับจัดรายการอยู่เรื่อยๆเป็นระยะๆนะครับไม่ให้ขาด เกินไปแล้วเนื้อหาสาระก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับตรงประเด็นแล้วก็สั้นๆมากยิ่งขึ้นคิดถึงพี่น้องนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตนะครับไม่ไม่ไปทักทายนะพี่น้องนะ จริงๆในรู้สึกขัดเหลือเกินนะมานะไม่ได้ทักทายกันแต่ว่านะครับ <coughs> มีภารกิจอยู่นะครับ หลายเรื่องที่อยากจะไปใช้เวลากับมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ จะไม่ขาดหายไปนะยาวนานแล้วก็จะถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งสิบ ยี่สิบ สามสิบนาทีเนี่ยนะครับจะให้ นะวันหนึ่งสามสิบนาทีนะครับอย่างอย่างน้อยสุดนะครับสามสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยทำได้นะครับ หรือถ้าจะวันละชั่วโมงเนี่ยก็ยังพอไหวแต่ว่าผมก็จะต้องแน่ใจว่า นะครับได้พูดในประเด็นซึ่งมันมีสาระประโยชน์นะครับ ไม่ไปซ้ำซ้อน หรือไม่หน่อมแนมเกินไปนะครับไม่เป็นเรื่องส่วนตัวจุกจิกอีกนะครับซึ่งได้พูดมาเยอะละ ต่อจากนี้ไปก็คือสู้เพื่องานอย่างเดียวนะครับตัวผมไม่ได้สำคัญ นะครับเรื่องส่วนตัวเรื่องใครจะด่าจะว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ไปแตะต้องใครนะครับอยู่ในเรื่องของงานอย่างเดียวอุดมการณ์อย่างเดียว แล้วก็ในส่วนเชิงคุณภาพด้านอื่นๆนะครับ ก็อันไหนที่เคยสัญญากับพี่น้องเอาไว้เนี่ยก็ขอให้นะครับ มั่นใจว่าไม่ทิ้งไปไหนแล้วทำตรงไหนได้จะทำอย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมกันนะครับของพวกเราที่จะกู้บ้านนะ กู้ชาตินะครับมาจากพวกขบวนเผด็จการ นะครับจากไอ้พวกหมาป่าทั้งหลายเนี่ยนะนะครับแล้วก็เราจะได้สร้างชาติกันใหม่ สร้างบ้านสร้างเมืองใหม่ให้ลูกหลานได้อยู่ ในสภาพที่มีความสุขนะครับความมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีเสรีภาพมีชีวิตที่ นะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็สุขสมบูรณ์ได้รับสวัสดิการสังคมที่มากกว่าทุกวันนี้ให้ทรัพยากรของประเทศชาตินั้นนะครับ ถูกผันเอามาใช้ประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขของสาธารณชนไม่ใช่นะครับกลุ่มเผด็จการและกลุ่มเครือข่ายที่ครอบงำประเทศนะครับ จนไพร่นะ ประชาชนราษฎรทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าแล้วมันก็เล่นเกมหลอกตัวเอง หลอกพี่น้องคนไทยหลอกชาวโลกโดยหวังว่าจะหลอกได้ตลอดแล้วก็จะอยู่ในอำนาจ เราไม่ยอม เมื่อไม่ยอมก็สู้นะพี่น้องนะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ